ทุกครั้งที่ขึ้นข้อใหม่ผมจะแบบลองคิดก่อนสัก 2-3 นาทีหรือ 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยดูเฉลยอะครับจริงๆบางข้อคือแบบคุณก็สามารถทำได้เลย หรือว่าเจอโจทย์ที่มันยากหรือเราคิดไม่ออกอะแล้วก็พอมีเครื่องมือในการมองมันที่ดีมากขึ้นหรือเยอะมากขึ้นอะมันทำให้เราพอมีแนวทางในการคิดโจทย์ข้อนั้นได้ คือไปทำมหิดลผมก็มหิดลผมชิลอยู่ครับทำได้เลยครับผมสอบติดมหิดลตัวจริงรอบ 1 รอบ 2 เลยครับได้ที่ 53 เตรียมอุดมครับไส้ 3A ทำให้จำตารางธาตุได้เลยจริงครับจำได้แต่ม.ต้นเลยเหมือนเขามีเทคนิคการจำแล้วก็ทวนบ่อยๆด้วยครับคือทำให้เนื้อหาม.ต้นวิชาเคมีวิชาที่แบบง่ายครับง่ายมากเลยผม FC อาจารย์วัชชัยครับผมรู้สึกว่าผมเรียนฟิสิกส์แล้วมันแบบเข้าใจแบบทำเป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบแทนสูตรอะไรเงี้ยครับไทยสังคมผมเรียนครูป๊อปอย่างเดียวเลยครับ FC มากครับก่อนสอบผมชูดินสอครูป๊อปแล้วบอกเราทำได้แน่นอนครับตะโกนเลยครับ สวัสดีครับผมชื่อกันนะครับพงษ์พิเชษฐ์แสงประภานุรัตน์อยู่เตรียมอุดมแล้วก็เข้าแพทย์จุฬาครับเลข 88 เคมี 92 ชีวะ 86 ครับเป็นหนึ่งในเคมี 7 คนแรกของประเทศครับ ตอนประถมผมอยู่อัสสัมชัญครับชอบเลขกับวิทย์ครับก็สนุกดีครับสอบสวทสวทสอบบ้างสอบเล่นๆนะครับผมได้รอบ2แล้วก็ผมจำไม่ได้นะครับไม่น่าได้นะครับ <laughs> ก็ top อยู่ครับแต่ก็ไม่ top มากครับเลขอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาสอบเข้าปทุมวันนะครับ อ๋อม.ต้นเสร็จผมว่าม.1 ม.2 ผมก็ชิวๆอยู่ครับส่วนม.3 ผมก็ตั้งใจสอบมากขึ้นเตรียมมหิดลพวกนี้ครับก็จะโดดบ้างเล็กน้อยตามเพื่อนๆนะครับปทุมวันมีผู้หญิงด้วยครับก็ต่างจากอัสสัมก็ต้องเรียบร้อยขึ้นนิดนึงครับปกติก็เป็นคนสนุกสนานครับจริงผมชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับสอบในโรงเรียนผมไม่ซีเรียสมากไม่ซีเรียสไปถึงขั้นแบบทุกกลางภาคต้องติวกับครูคนนั้นอะไรเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสแบบนั้นนะครับ ก็4หมด <laughs> เรียนวิชาแล้วไปกวนเขาอะครับยกเว้นแบบอาจจะ 3.5 บางวิชาเช่นว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือไปกวนตีนครูเหรอ
ครับ
ทำอะไรกวนตีนเขาอะโดดน้ำเหรอ
โดดน้ำเล่นใช่ครับ ส่วนใหญ่ผมเรียนกับพี่แม็กซ์นะครับโดยเฉพาะม.2 ม.3 ผมเรียนสดค่อนข้างเป็นคลาสเล็กครับมันสนุกมากครับผมเรียนคอร์สตะลุยโจทย์ครับผมรู้สึกผมเก็บคอร์สเนื้อหาคอร์สหนึ่งครับอาจจะม.3 ที่เหลือก็จะเป็นพวก advance เลขามหิดลรอบ2 U exam พวกนี้ครับผมว่าสนุกดีครับคือโจทย์ทุกข้อมันเหมือนสอนเราเป็นในตัวด้วยครับทั้ง solution ของผม solution ของพี่แม็กซ์อะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้แบบเราได้อะไรไปเยอะมากในการทำโจทย์แต่ละข้อครับแล้วก็มันไม่ซ้ำกันเลยด้วยครับโจทย์ดีมากครับแต่ละข้อมันเหมือน challenge ตัวเองครับคือโจทย์แต่ละข้อมันค่อนข้างยากครับแต่ว่าถ้าเราทำได้สักข้อ2ข้ออย่างเงี้ยผมรู้สึกภูมิใจมากครับในการทำวิธีคิดก็ซับซ้อนครับแล้วบางทีมันต้องฝันด้วยอะไรทุกครั้งที่ขึ้นข้อใหม่ผมจะแบบลองคิดก่อนสัก 2-3 นาทีหรือ 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยดูเฉลยอะครับถึงคิดได้ก็ดูเฉลยครับเพราะว่าเหมือน solution ผมกับพี่แม็กอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับมันทำให้ผมได้อะไรมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับคือไปทำมหิดลผมก็มหิดลผมชิลอยู่ครับทำได้เลยครับอีกอย่างหนึ่งครับพี่แม็กมอต้นผมชอบคอร์สเลขามากครับคือมันเปิดโลกเลขาของผมมากเลยครับมันมีสูตรหรือมีทฤษฎีต่างๆที่ผมไม่รู้จักแล้วก็วิธีใช้มันนะครับเจอโจทย์ M วิทย์ K วิทย์หรือว่าเตรียมอุดมอย่างเงี้ยเราเลือกทฤษฎีได้ถูกต้องครับหรือว่าเรา มองโจทย์ได้ดีมากขึ้นนะครับมันช่วยมากๆเลยนะครับมันทำให้เรามั่นใจขึ้นเมื่อเราไปเจอแบบโจทย์เตรียมอุดมมหิดลอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆบางข้อคือแบบคุณก็สามารถทำได้เลย หรือว่าเจอโจทย์ที่มันยากหรือเราคิดไม่ออกอะแล้วก็พอมีเครื่องมือในการมองมันที่ดีมากขึ้นหรือเยอะมากขึ้นมันทำให้เราพอมีแนวทางในการคิดโจทย์ข้อนั้นได้ครับวิทย์ม.ต้นเหรอครับ อย่างที่ผมเก็บบ่อยเลยหลายคอร์สคือครูบิ๊กครับไซ1ไซ 3A 3B 5A 5B อะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมเรียนครูบิ๊กแต่แบบประมาณป.4 ครับ ก่อนเข้าปทุมวันอีกครับเขาสอนสนุกอะครับ เป็นมิตรกับเด็ก ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกมาก ไปเรียนเหมือนเราไปแบบพักผ่อนในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย จริงๆก็ความสนุกก็ไม่ต่างครับ แต่เนื้อหาเขาต่างกันครับ เพราะว่าประถมอะมันเป็นคอร์สที่รวมเนื้อหาทุกวิชาเลย แต่ม.ต้นเขาจะแยกเป็นชีวะ ฟิสิกส์ เคมี โลกดาราศาสตร์ครับ ดีครับ เพราะว่ามันได้ละเอียดมากขึ้น เขาก็แยกเป็นวิชาพืชไปเลยครับ อย่างไซ5ก็เป็นสัตว์มนุษย์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราแบบเห็น scope ของวิชามากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานในการแบบสอบเข้าเตรียมอุดมได้ดีมากๆ การเรียนเทปครูบิ๊กก็ได้ผลเหมือนกันครับ ทั้งได้ความรู้ก็ได้ความสนุกเหมือนกัน คือเราเรียนแบบมันแทบจะเหมือนกันเลยอะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องเคยเรียนสดก็ได้ครับ เพราะว่าเราเรียนเทปอะแล้วก็ได้ความรู้เหมือนกัน แล้วก็สะดวกด้วยกอกลับก็ได้ครับ วิชาเคมีกับครูบิ๊กอะมันทำให้ผมรักเคมี คือเรียนมาเรื่อยๆแล้วก็ชอบเคมีครับทำให้เราสนใจครับ คือสนใจตั้งแต่แบบ IJSO รอบ 2 อะไรเงี้ย ผมก็เริ่มมาเรียนแบบเคมีมปลายแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าวิชาเคมีวิชาที่สนุกอะครับ ผมก็เลยสนใจสอบเข้าสอนอเคมี แล้วก็ติดตอนม.3 อะครับอ๋อไซ 3A ทำให้จำตารางธาตุได้เลยจริงครับ คือจำตั้งแต่ม.ต้นเลย คือมันก็เหมือนเขามีเทคนิคการจำต่างๆ แล้วก็มีวิธีการจำแล้วก็ทวนบ่อยๆด้วยครับ คือทำให้เนื้อหาม.ต้นวิชาเคมีวิชาที่แบบง่ายครับ ง่ายมากเลย หมู่3บิ๊กเอาเกในห้องน้ำครับ
คืออะไรคืออะไรอ่ะแปลว่าอะไร
บิ๊กก็คือตัว B ครับ เอาคือ Al อลูมิเนียม เกคือ GA แบบแกเลียมอะครับ ในก็คือ in IN นะครับ ห้องน้ำคือ toilet คือ TL ครับ ก็เลยเป็นธาตุหมู่ 3 พอดีครับ อันนี้ผมจำได้เลยครับ
โอ้โห
แต่ฟิสิกส์ผมเรียนพี่ติตี้ครับ ฟิสิกส์ของพี่ติตี้ครับ มันเป็นการมองฟิสิกส์แบบเป็นภาพครับ คือมันทำให้เราเข้าใจจริงๆครับ พิสูจน์แต่ละสูตรคือมันมาจากความเข้าใจแล้วก็พิสูจน์ออกมาครับ ส่วนพี่ติตี้ก็ไม่ได้น้อยนะครับ แต่ละอย่างมันเป็น concept ครับ ก็มีโจทย์ตัวอย่างให้ คือจริงๆอ่ะถ้าเราเข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องหาโจทย์เพิ่มแล้วครับ เพราะโจทย์เขาอ่ะค่อนข้างยากแล้วครับ โดยเฉพาะวิชาดาราศาสตร์พี่ติตี้คือวิชาที่ดีที่สุดในแบบมต้นมปลายแล้ว คือผมชอบมากๆครับ ผมเรียนผมติดเลยครับ คือเขาสอนเนื้อหาแบบละเอียดมาก ถึงมปลายผมยังใช้ได้อยู่เลยครับ สอนเรื่องดาวสอนทุกอย่าง มันจำได้มันเหมือนมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แยกเนื้อหาได้ดีครับ ยิ่งผมสอบเข้าเตรียมอุดมปีนั้นออกเรื่องดาวข้อ 2 ข้ออะไรเงี้ย คือผมทำได้หมดเลยถือว่าสำเร็จแล้วครับในดาราศาสตร์มต้นนะครับ ผมเรียนคอร์สไฟฟ้าครับกลศาสตร์ดาราศาสตร์นะครับยิ่งข้อสอบเตรียมอ่ะครูเคมีออกก็จริงอ่ะฟิสิกส์ก็ออกค่อนข้างยากครับ ออกยากกว่า TCAS 65ครับ เมื่อไปเจอโจทย์ที่ยากมันทำให้เราแบบค่อยๆทำได้ครับ ไทยผมเรียนครูหญิงครับ คือครูหญิงสอนดีมากครับ ผมเป็นเพชรเม็ดงามของเขาครับ
แปลว่าอะไร
เขาชอบจริงๆครับ
เขาชมว่าอะไร
ผมเรียนตอนม.5 กับเขาอะครับอารมณ์ผมเขียนแบบสรุปอะไรบันทึกการอ่านดี แล้วออกมาพูดดี ผมเลยแบบเนี่ยเจอแล้วเพชรเม็ดงามในห้องคิดเลข ผู้หญิงผมไปเรียนตั้งแต่คอร์สเนื้อหาเลยเหมือนเขาแบบปูพื้นฐานให้เรามาดีมากๆเลยครับคือทำให้ภาษาไทยเราอะสามารถทำข้อสอบเตรียมได้เจอในห้องสอบแล้วแบบผมไม่ stun นะครับแล้วก็สามารถเก็บได้ทันเวลาทำให้มีเวลาเหลือในการทำเลขเยอะครับคือได้ชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ60-70 up ผมจำได้ครับสังคมผมเรียนพี่เมฆครับผมเรียนตั้งแต่คอร์สแรกยันคอร์สสุดท้ายเลยครับพี่เมฆเป็นคนที่แบบสรุปเนื้อหาสังคมได้ดีครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือเนื้อหาอัปเดตใหม่ๆกฎหมายใหม่ๆที่อยู่ในปีนั้นนะครับหรือข่าวไหนน่าสนใจเขาจะมาสอนเรามาพูดให้ฟังมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราปลอดภัยก่อนเข้าห้องสอบเตรียมอุดมอะครับมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับ สอบมหิดลเหรอครับรอบหนึ่งเพราะไม่ยากครับเลขมันก็ปกติดีอะครับทั่วไปที่เรียนส่วนมหิดลรอบ2ก็ต้องคิดนิดนึงครับผมก็ทำได้บางข้ออะไรเงี้ยบางข้อก็แบบทำได้ไม่สุดส่วนใหญ่ก็ทำได้ครับโอเคเลยครับเหมือนสอบเสร็จแล้วมา happy ครับว่าแบบน่าจะได้อะไรเงี้ยผมสอบติดมหิดลตัวจริงรอบ1รอบ2เลยครับ การสอบเตรียมครับโจทย์พี่แม็กช่วยนะครับเป็นวิชาแบกครับเลขเตรียมไม่ยากครับเป็นโจทย์แบบโจทย์ปัญหาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นวิชาแบกได้เลยครับเทียบกับวิชาอื่นนะครับ คอร์สโจทย์ M วิทกับโจทย์เตรียมต่างกันมากเลยนะครับส่วนคอร์สโจทย์ M วิทจะเป็นโจทย์เน้นคิดนะครับวิธีทำที่แบบคนละแบบกับโจทย์เตรียมครับแต่ก็อาจจะมีคล้ายกันบ้างเช่นโจทย์ปัญหาครับแต่ก็เป็นโจทย์ปัญหาที่คนละแบบเหมือนกันนะครับที่แบบมันเป็นโจทย์สไตล์ของมันนะครับถึงไม่ได้สอบเตรียมก็ควรเรียนคอร์ส M วิทนะครับเพราะว่าคอร์ส M วิทเป็นคอร์สที่ดีมากครับมันเป็นการฝึกวิธีคิดต่างๆที่มันแบบไม่มีในข้อสอบเตรียมครับมันช่วยพัฒนา skill ของเราในการทำข้อสอบด้วยครับเหมือนเวลาเราเจอสนามอะไรอย่างเงี้ยคอร์ส M วิทผมว่ามันช่วยการทำข้อสอบหลายๆสนามมากเลยครับมันช่วยพัฒนาวิธีการคิดของวิชาคณิตศาสตร์ของเราได้ดีมากครับ ผมว่าเตรียมทีหลังนะครับยกเว้นวิชาไทยสังคมอังกฤษอะไรเงี้ยครับเพราะ M วิทมันใช้แค่วิทย์กับเลขครับส่วนวิทย์กับเลข M วิทผมว่าก็ใช้เตรียมสบายๆครับแทบไม่ต้องเรียนเพิ่มเลยครับแล้วอย่างหนึ่งเหมือนเราติด M วิทแล้วสอบเตรียมผมว่าชิลมากครับ ใกล้สยามครับใกล้บ้านนะครับเดินจากบ้านได้ที่53เตรียมอุดมครับวิชาที่แบกผมเลยเพราะว่าเป็นวิชาเลขครับอีกอย่างหนึ่งเขาคิดคะแนนแบบ T-score ด้วยครับเราทำเลขในข้อหรือว่าทำได้มากกว่ามันสามารถแบบมีคะแนนที่เยอะกว่าสามารถใช้แบกได้ครับผมจำคะแนนไม่ได้ผมว่าเยอะครับเลขเยอะมากครับ50ข้อผมว่าแบบ30ถึง30กว่า30ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ กิฟเลขก็สนุกดีครับเห็นเพื่อนเข้าแล้วก็แบบมันเป็นห้องที่น่าสนใจมากผมเลยเลือกที่จะเข้ากิฟเลขครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมครับแต่ผมเน้นหาเพื่อนครับเดินเดินไปทั่วโรงเรียนเลยครับไม่ค่อยได้อยู่ในห้องแต่กิจกรรมผมก็ช่วยเพื่อนนะครับพวกขายหนังสือเอื้อมพระเกี้ยวไปเข้าค่ายกิฟเลขชีวิตม.4 เพราะว่าเตรียมอุดมมันหลากหลายขึ้นนะครับมันได้เจอคนเยอะขึ้นเจอสายการเรียนที่มากขึ้นนะครับมันได้เจอแบบเพื่อนหลายสไตล์ครับยิ่งแบบถ้าเราลองออกไปจากกิฟเลขเพื่อนๆต่างๆรู้สึกว่ามันหลากหลายแล้วก็สนุกมากเลยครับทำให้เราได้รู้จักคนเยอะขึ้นด้วยครับผมว่าเตรียมอุดมมันเปิดรับกับทุกคนอยู่แล้วครับคือเราไม่จำเป็นต้องอยู่กิฟเลขแล้วก็แบบเพื่อนประมาณ45คนก็ได้เราลองไปออกไปข้างนอกเดินเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยรู้จักคนอื่นอ่ะผมว่ามันก็เป็นม.ปลายที่สนุกดีครับ ม.4 จริงๆผมว่าต้องเป็นเลขเตรียมอุดมอะครับเขาจะล่ำลือกันว่ายากใช่ไหมครับผมชอบเรียนพี่แม็กอยู่แล้วแล้วก็แบบดีใจที่แบบมีม.ปลายด้วยเลยเริ่มเรียนพี่แม็กแล้วก็โจทย์ก็ยากบางข้ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่โดยรวมคือมันสนุกมากครับแล้วก็สามารถใช้ที่โรงเรียนได้จริงอะครับโจทย์พี่แม็กมันจะแบบมีเลเวลไปอะครับอาจจะเป็นโจทย์ตั้งแต่ basic ไปโจทย์ที่ยากขึ้นหรืออาจจะเป็นโจทย์ข้อสอบเตรียมข้อยากมันทำให้เราแบบได้พัฒนาฝีมือตัวเองด้วยมันก็สนุกไปในตัวด้วยครับจริงๆผมว่าเลขอะโจทย์มันก็สำคัญเหมือนกันครับถ้าเราแบบเข้าใจเนื้อหาแล้วที่เหลือมันก็เป็นส่วนของโจทย์แล้วครับที่แบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยโจทย์ที่หลากหลายกว่าที่อื่นด้วยซ้ำอะครับเวลาผมเจอผมรู้สึกว่าบางข้อก็ว้าวเลยครับเป็นข้อที่แบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับคือสมมติถ้าเราเจอโจทย์ที่ไม่เคยเจอมาก็คล้ายๆกับข้อยากเตรียมอุดมอะครับพอรู้ว่าเราต้องแกะโจทย์ยังไงคิดยังไงไปทางไหนดีมันทำให้ช่วยข้อยากเตรียมอุดมได้ครับส่วนเลขยากเตรียมก็เป็นสไตล์ของเขาครับแต่มันก็คล้ายๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากครับเลขยากเตรียมมันก็มีข้อง่ายอยู่ซึ่งมันเป็นแบบเนื้อหาทั่วไปไม่ได้ยากอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกสพทครับแต่กสพทช่วงหลังๆคือออกดักค่อนข้างเยอะคือเราต้องรอบคอบด้วยไม่เหมือนกับเลขยากเตรียมที่มันเป็นแบบข้อเขียนมันทำให้เราแบบโอเคได้คำตอบคือได้เลยครับไม่ได้มี
แต่ว่ารุ่น แต่รุ่นนี้
choice ดักหรืออะไร ก็เหมือนทำโจทย์ไปเรื่อยๆครับรู้ว่ามันดักตรงไหนบ้างอย่างพี่แม็กในคอร์สก็บอกครับว่าแบบ choice นี้ดักมันก็เห็นเหมือนกันครับมันทำให้เราอยู่ในห้องสอบมันระวังมากขึ้นนะครับข้อสอบเก่าๆก็มีดักครับ64 65อะไรเงี้ยก็ดักคล้ายๆกันนะครับแค่เปลี่ยนแนวโจทย์นะครับอย่าง PAT อะไรอย่างเงี้ยก็ดักเหมือนกันเป๊ะเลยพลาดตรงไหนจริงผมว่าพลาดเรื่องความสะเพร่าด้วยครับก่อนสอบก็ชิวๆไม่ได้เครียดเรื่องเลขมากคิดว่าคะแนนนี้ก็โอเคอยู่แล้วเราอาจจะไม่ได้ฝึกมือเยอะขนาดนั้นนะครับ ผมเรียนแค่พี่แม็กแล้วก็พี่ตุ้ยอะครับผมเรียนคิง1คิง2แล้วก็คอร์สกสพทครับคิง1คิง2ผมว่าก็ดีนะครับคือเขาสอนแต่แบบ basic ง่ายๆเลยมันทำให้เราเห็นภาพรวมของเลขครับว่าเราควรรู้อะไรบ้างและอย่างหนึ่งเขามีรวมโจทย์ด้วยครับมันก็เป็นข้อสอบเก่าอยู่แล้วครับคือเราหาทำจากตรงนั้นก็ได้ครับเฉลยก็เขียนให้มันทำให้เราได้ฝึกมือแต่ม.5 ฝึกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เลขเราโอเคม.6 ไม่ต้องเรียนเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับคอร์สเลขยากพี่แม็กครับคือจะเป็นคอร์สเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียดครับโจทย์จะเยอะมันทำให้เราฝึกบทมันได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำเนื้อหาเตรียมอุดมได้ดีมากครับส่วนกสพทครับมันก็เป็นโจทย์ที่รวมๆกันเป็นโจทย์กสพทแล้วเป็นโจทย์ที่เราไม่เคยเจอที่ไหนมาครับมันทำให้เราแบบฝึกคิดได้มากขึ้นเห็นแนวที่มันเยอะขึ้นมันทำให้เราสามารถทำได้ดีในห้องสอบได้มากขึ้นครับเรียนม.ปลายครับผมก็เรียนฟิสิกส์กับอาจารย์ธวัชชัยครับผมเรียนตั้งแต่4เทอม1 4เทอม2 5เทอม1 5เทอม2ลงตะลุยโจทย์แล้วก็คอร์สเนื้อหาสรุปด้วยครับผม FC อาจารย์ธวัชชัยครับผมรู้สึกว่าผมเรียนฟิสิกส์แล้วมันแบบเข้าใจแบบทำเป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบแทนสูตรอะไรเงี้ยครับผมก็เลยชอบแล้วก็เรียนมาตลอดนะครับมันก็ไม่ได้เข้าใจยากนะครับคือจริงๆอะสูตรเขาพิสูจน์มาเรื่อยๆคือมันทำให้เราแบบเข้าใจต่อเนื่องว่ามันเป็นยังไงโจทย์แต่ละบทอะมันควรคิดยังไงมันฝึกวิธีคิดเราได้ดีด้วยครับเราเจอโจทย์เอนทรานซ์หรือโจทย์ไหนที่เราไม่เคยเจออะไรเราสามารถทำได้อะไรไม่จำเป็นต้องแบบใช้สูตรของในเตรียมก็ช่วยเยอะนะครับมันมีอันนึงที่ผมดีใจมากครับแต่ผมไม่ค่อยเก่งฟิสิกส์5เทอม1ผมก็ทำได้ top อะไรเงี้ยส่วนกสพทนะครับข้อสอบมันก็ค่อนข้างง่ายลงคำนวณเลขเยอะขึ้นที่ของอาจารย์อ่ะก็ทำได้มากขึ้นเรามองโจทย์อะไรเงี้ยมันส่วนใหญ่จะเป็นตัวแปรอะไรเงี้ยเราก็แทนค่าตอบแล้วก็จบเลยครับคือไม่จำเป็นต้องแทนสูตรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราแทนตัวแปรให้เสร็จปุ๊บแล้วก็แทนตัวเลขในโจทย์แล้วก็ตอบเลยมันช่วยให้เราแบบคิดเลขไม่ผิดง่ายขึ้นนะครับเพราะเราคิดเลขทีเดียวครับอ๋อแล้วก็เรียนพี่ติตี้ม.ปลายด้วยครับก็ไม่ได้เป็นแนวไม่ได้สายสูตรอยู่แล้วครับคือมันเป็นสายมองเป็นภาพอะครับที่จริงเรียนค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันจินตนาการเยอะครับต้องคิดเยอะแบบต้องใช้เข้าใจฟิสิกส์มากๆอะไรเงี้ยบางที ผมก็คิดว่ามันก็ยากเหมือนกันครับ อย่างเคมีผมก็เรียนครูบิ๊กเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับตั้งแต่แบบม.2 เขาสอนสนุกอยู่แล้วครับแล้วก็เข้าใจด้วย คือมันทำให้เราแบบชอบเคมีมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับวิชานี้ครับไทยสังคมผมเรียนครูป๊อปอย่างเดียวเลยครับ FC มากครับก่อนสอบผมชูดินสอครูป๊อปแล้วบอกเราทำได้แน่นอนครับ <laughs> จริงๆเขาบอกให้ชูดินสอขึ้นมาแล้วก็เราทำได้แน่นอนครับ
คุณก็ทำเหรอตามนั้น
ทำครับ
ทำในห้องสอบอะเหรอ
ทำหน้าห้องสอบครับ ตะโกนเลยครับไอ้ไทม์ตะโกนกับผมด้วยครับ <laughs> รู้สึกว่าก็มีกำลังใจมากขึ้นครับแต่เจอข้อสอบก็เปลี่ยนอยู่ดี เปลี่ยนไม่พอฟอนต์อังสนานิวไม่พิมพ์ตัวหนาให้ผมด้วยครับแล้วห้องผมสอบมุมห้องมืดๆนะครับปวดตาเลยครับครูป๊อปผมเรียนตั้งแต่คอร์สเรียนแน่นแม่นโจทย์โกงคำตอบข้อสอบไทยสามัญสังคมสามัญของแล้วก็เรียน Hack Test ด้วยครับคือเขาสอนกระชับดีข้อสอบตรงไหนก็เจอหมดเลยครับสอนแค่แก่นๆเท่านั้นนะครับมันทำให้เราจำง่ายครับแล้วก็สอนสนุกด้วยครับผมจำได้ผมเริ่มเรียนครูป๊อปวันแรกวันตรุษจีนครับ31 มกราครับผมเรียนเนื้อแน่นแม่นโจทย์เสร็จประมาณวันที่6ครับเรียนประมาณสัปดาห์นึงก็จบแล้วได้เอาไปใช้จริงๆครับการแบ่งโซนใช้ได้ครับว่าเราทำโซนไหนก่อนหรือว่าโซนไหนที่ควรเก็บคือผมก็ทำก่อนเพราะว่าแบบมันได้แบ่งเป็นโซนๆไปทำให้เราแบบแบ่งเนื้อหาแบ่งเวลาได้ง่ายขึ้น เข้ามหาลัยใช่ไหมครับคือเนื้อหาส่วนใหญ่ก็มีม.ปลายบนม.ต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยทักษะม.ต้นก็สำคัญนะครับคือมันเป็นโจทย์แบบปัญหาเยอะๆโจทย์อ่านเยอะๆครับเราทำม.ต้นมาเราก็ชินว่าแบบมันธรรมดาเลยก็ปกติอยู่แล้วว่าเราต้องอ่านโจทย์ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาวิเคราะห์เอาแล้วก็ส่วนการเตรียมตัวผมก็เก็บเนื้อหามาเรื่อยๆตั้งแต่ม.4 ผมชิวๆอยู่แล้วครับม.6 ก็ยังชิวอยู่ผมก็เก็บมาเรื่อยๆครับถึงเวลาตะลุยโจทย์ผมก็ตะลุยโจทย์ทำโจทย์ให้มันครบๆอะครับอาจจะหาโจทย์อื่นมาทำบ้างคือเราแบ่งเวลาดีๆครับแล้วก็แบบผมไม่เน้นเวลาว่าแบบต้องทำกี่ชั่วโมงแต่ผมรู้ว่าแบบบทไหนประเด็นไหนผมไม่ได้ผมก็ควรตรงนั้นจะดีกว่าจริงๆก็วางไว้ว่าต้องอ่านแบบสักบทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องกี่ชั่วโมงก็ได้ครับจริงๆไม่ต้องจับเวลาก็ได้เพราะเราอ่านเยอะอยู่แล้วตอนใกล้สอบอะครับเหมือนตื่นมาก็ไม่ต้องทำอะไรก็ต้องอ่านอย่างเดียวเหนื่อยก็พักนิดหน่อยกินข้าวเสร็จแล้วก็อ่านต่อเพราะมันใกล้สอบแล้วครับคือจะเป็นแผนในหัวเฉยๆว่าแบบอย่างนี้เราทำครบหรือยังเราทำปีไหนบ้างอะไร ทำจากคอร์สบ้างทำจากเว็บบ้างแต่ว่าเฉลยก็ในเว็บก็อาจจะ <laughs> ไม่ต้องฟังครับไปหาเอาว่าอันไหนถูกครับเฉลยจากเว็บบางที่ครับโดยเฉพาะวิชาเคมีเลขบ้างอะไรเงี้ยครับเฉลยอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ครับมันทำให้เราเสียเวลาแล้วก็อาจจะได้ความรู้ที่ผิดๆไปการที่เราเรียนคอร์สข้อดีก็คือเราได้เฉลยที่ถูกต้องวิธีคิดที่ละเอียดนะครับทำให้เราแบบสามารถรับมือข้อสอบที่มาในอนาคตได้อย่างดีกว่าครับชีวะหายากครับเฉลยพวกนี้หายากมากครับ เชาเหรอครับแต่จะเป็นข้อสอบเป็นโจทย์ปัญหาม.ต้นด้วยซ้ำครับคือเขาจะให้ข้อความที่ยาวๆแล้วก็อ่านไม่รู้เรื่องครับแล้วก็ถามประเด็นต่างๆหลอกบ้างแล้วเป็นข้อสอบพวกการจัดเรียงต่างๆครับซึ่งเราต้องฝึกเอาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีข้อสอบภาษาไทยที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องคำอะไรอย่างเงี้ยครับนิดหน่อยครับคือเราเรียนม.ต้นพื้นฐานดีครับมันช่วยได้เยอะมากครับแม้แต่ความถนัดแพทย์อะไรอย่างเงี้ยถือว่าช่วยเยอะที่สุดเลยด้วยซ้ำครับมากกว่าเนื้อหาม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยครับ การเตรียมตัวสอบความถนัดแพทย์ผมว่าเตรียมสักกรกฎาสิงหาก็โอเคครับเพราะจริงๆอ่ะมันเรียนแป๊บเดียวอยู่แล้วเราเว้นระยะหรือเก็บทำโจทย์ไปเรื่อยๆอย่าให้มันลืมมากเพราะเรียนตอนแรกๆอ่ะผมว่า skill เราจะดีมากๆจริงๆอย่าปล่อยมันไว้นานครับทำเรื่อยๆใกล้ๆก็ค่อยทำหน่อยเดือนธันวาอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับน้องๆที่กำลังสอบเข้ามหาลัยนะครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับจริงๆแล้วก็อ่านหนังสือให้เยอะๆนะครับแบ่งเวลาดีๆนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมประเมินตัวเองด้วยว่าตัวเองได้บทไหนหรือไม่ได้บทไหนนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับมันทำให้เราได้ความรู้ที่ครบทุกบทในการไปทำข้อสอบอะครับทำให้เรามั่นใจมากขึ้นคือเราต้องประเมินตัวเองในแต่ละบทอะครับว่าเราทำข้อสอบเก่าเห็นแล้วเราทำได้หรือเปล่าผมอาจจะไม่แบ่งเวลาแต่ผมแบบเน้นว่าบทนี้เราได้หรือเปล่าถ้าได้แล้วก็ปล่อยถ้าไม่ได้แล้วก็ต้องอ่านเยอะๆหรือว่าบทนี้ออกเนื้อหาบางส่วนอย่างชีวะอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราแบบไม่ชอบหรือจำไม่ได้แล้วก็พยายามจำให้ได้อ่านหนังสือกระทรวงอ่านให้ละเอียดนะครับก่อนเข้าสอบนะครับก็ควรเตรียมตัวให้ดีนะครับอย่าไปเล่นอะไรที่มันร้อนมากๆเพราะสนามสอบจริงก็อาจจะร้อนเหมือนกันนะครับพยายามตั้งสติให้ดีนะครับแล้วก็พยายามเข้าห้องสอบก่อนเวลานะครับเพื่อให้เราไปนั่งควบคุมสติตัวเองแล้วก็ตรวจกระดาษคำตอบตรวจว่าข้อสอบครบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับถึงเวลาทำจริงเราได้มั่นใจแล้วก็ไม่ลังเลใส่ได้เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย